แซ่บมาก มะระขี้นก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มากินตำถั่วค่ะพี่น้อง ตำถั่วกินกับน่องไก่ทอด แล้วก็สิมีสเต็กค่ะ หมูสเต็กเนาะค่ะเนาะ ผักแกล้มก็สิมีผักกาด กะหล่ำ พลูคาว แล้วก็ผักหนอกค่ะ หรือว่าใบบัวบกนะคะ แล้วก็สิมีอันมะระขี้นกค่ะ หรือว่าผักไส่บ้านเฮาค่ะพี่น้อง แรดิชค่ะ กระเทียมโทนของเราเองค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ยาวเลยเนาะค่ะ กินข้าวกับตำถั่วมาเนี่ย มามาค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บมาก ผักมีบ่หลายค่ะพี่น้อง อยู่ในตู้เย็น <laughs> เมนูล้างตู้เย็น กระเทียมโทนของเราเองค่ะ กระเทียมโทนแม่โรสพาแซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บมาก มะระขี้นก แซ่บ หมูสะเต๊ะ เข้ากันเสยค่ะพี่น้อง เขาเจ้ากินกับหมูปิ้ง แม่โรสพาแซ่บกินกับอันหมูสะเต๊ะเลยค่ะเด้อ แซ่บ แซ่บคือกัน กระเทียมโทนดอง กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ตำใส่น้ำปูค่ะพี่น้อง สีสันสีจวดจัดค่ะพี่น้อง น้ำปูมันรสชาติแซ่บค่ะ ขนาด70กรัมเด้อค่ะพี่น้อง40บาทค่ะ40บาทไม่รวมส่งนะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง กระเทียมโทนดองไม่รสชาติแซ่บค่ะ ขนาด250กรัมค่ะพี่น้องเป็นกระเทียมโทนดอง กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง แซ่บค่ะพี่น้อง มีติดบ้านไปเลยค่ะ ไม่เหม็นหืนนะคะเด้อ ฝากแบรนด์น้องใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เขาไม่รสชาติแซ่บเองค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจทักแชทได้เลยค่ะเด้อ ทักแชทเพจแม่โรสพาแซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อ ใต้คลิปค่ะพี่น้อง แซ่บ ประโยชน์หลายค่ะ เป็นคนมักกินกระเทียมโทนพี่น้อง เจ้าของก็กินอยู่แล้วนะ ก็เลย เฮ็ดมาขายให้ พี่น้องนำแล้วก็กินนำค่ะพี่น้อง ทั้งขายทั้งกิน <laughs> พลูคาวกับ ใบบัวบก แลดิน แซ่บค่ะ เผ็ดพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้องนี่เด้อค่ะเด้อ กระเทียมโทนแม่โรสพาแซ่บค่ะ แล้วก็น้ำปูค่ะพี่น้อง น้ำปูเมืองลำปางค่ะ น้ำปูเมืองลำปาง แล้วก็ขนมจีนแม่โรสพาแซ่บค่ะ ขนาด 250 กรัมค่ะ กระเทียมโทนดองค่ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะเด้อ อันนี้ 70 กรัมค่ะ ฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ถ้าสนอกสนใจก็ทักซื้อใต้คลิปเลยเลยค่ะ หรือว่าทักเพจก็ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิทิ้งลิงก์ช่องการสั่งซื้อไว้เด้อค่ะเด้อ ช่องทางการสั่งซื้อค่ะ หรือว่าทักเพจแม่โรสพาแซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้อง สิแอดไลน์หรือว่าทักเพจแม่โรสพาแซ่บก็ได้เด้อค่ะเด้อ ช่องทางสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปค่ะ สะดวกทักเพจก็ทักแชทเพจได้เลยค่ะพี่น้อง สนอกสนใจก็สั่งซื้อเลยเด้อค่ะเด้อ ราคามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ช่วงนี้ค่ะพี่น้อง โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ <laughs> บัดนี้ก็สิลาพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ